สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กช็อกโกแลตชิพค่ะ สูตรคัพเค้กเนยสดไม่ใส่สารเสริม ก่อนจะไปดูวิธีทำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดทักทายในคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มแรกก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะ จะจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ก็จะวอร์มไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมร่อนแป้งกันไว้ก่อนค่ะ จะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปในที่ร่อน จากนั้นร่อนแป้งแล้วพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็มาตีเนยค่ะ จะใช้เป็นเนยสดรสจืด เป็นเนยที่มีความอ่อนตัวเล็กน้อยนะคะ แต่ยังมีความเย็นอยู่ ตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวค่ะ ด้วยสปีดปานกลางค่อนไปทางสูง เมื่อตีเนยจนดีแล้วเราก็จะหยุดเครื่องและปาดโถค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากัน ตีเนยกับน้ำตาลทรายให้ขึ้นฟูเล็กน้อย และมีสีอ่อนลง จากนั้นหยุดเครื่องและปาดโถค่ะ ต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสองฟอง ตอกไข่ทีละหนึ่งฟองรวมกัน จากนั้นใส่กลิ่นวานิลาค่ะ หรือกลิ่นนมเนยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ทยอยใส่ไข่ลงไปในส่วนผสมของเนยและน้ำตาลที่ตีไว้ก่อนหน้าค่ะ ค่อยๆทยอยใส่และตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมดค่ะ ขั้นตอนนี้จะเปิดความเร็วระดับปานกลางนะคะ เมื่อใส่ไข่หมดแล้วก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะ จากนั้นจะเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นก็หยุดเครื่องและปาดโถอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้งสลับกับนมค่ะ แป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ใส่แป้งลงไปก่อนค่ะ จากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำ ตีแป้งและส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่นมลงไปค่ะ ใส่นมลงไปครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน เมื่อตีจนเข้ากันดีก็ให้หยุดเครื่องและปาดโถค่ะ ต่อไปก็ใส่แป้งครั้งที่สองค่ะ แล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีก็ใส่นมที่เหลือลงไปค่ะ ตีต่อด้วยสปีดความเร็วต่ำเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะ เสร็จแล้วใส่แป้งส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะ และตีต่อด้วยความเร็วต่ำ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะ สุดท้ายแจ็คตีต่ออีกหนึ่งนาทีด้วยความเร็วต่ำ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ตีส่วนผสมเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ แจ็คใช้เป็นถ้วยเบอร์ สามสองหนึ่งเจ็ด นะคะ สูตรนี้จะได้ สิบ ถ้วยพอดีค่ะ ใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะ จากนั้นก็วางช็อกโกแลตชิพบนหน้าเค้กค่ะ วางได้มากน้อยตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็นำเข้าอบด้วยเลยค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่าง แจ็ควางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ ไม่เปิดพัดลมนะคะ แจ็คใช้เวลาอบ ยี่สิบ นาทีค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะ เมื่อเค้กเสร็จแล้วก็ยกลงจากเตา นำออกจากพิมพ์ แล้วก็พักไว้บนตะแกรง รอให้เค้กเย็นค่ะ คัพเค้กช็อกโกแลตชิพสูตรนี้เป็นเนื้อเค้กแบบเค้กเนยสด หอมอร่อย ไม่ใส่สารเสริม ทำง่ายๆค่ะ หากทำแล้วทานไม่หมดก็สามารถใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้หลายวันค่ะ วิธีการเก็บรักษาเค้กเนยสดก็ให้เราใช้พลาสติกแรปห่อหุ้มขนมแต่ละชิ้น แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้เราเก็บรักษาขนมไว้ได้นาน แล้วก็หอมอร่อยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ